ใช่ยัง อ่ะ เปิดคลิปครับสวัสดี
ถ่ายเงี้ยถ่ายเงี้ย ถ่ายเงี้ย อย่ามา
นะ
มามาพูดเองมา
วันนี้พบกับช่องอัดกล้องซิ่งสุรินทร์นะครับวันนี้ จะพาน้องๆอาสาไปเดินเอ่องานงานประจำปีวัดเทพสุรินทร์ใช่ไหม
เอาเฮียมีคนมา
นะนี่คนชวนไปนี่คนชวนไป
ใช่จ้า
ไปใกล้ปากก็ได้นะ
ใช่จ้า
ไปมาหา ไปเดินดูบรรยากาศ งานประจำปีวัดเทพดู
ครับสวัสดีครับผม
ปูนตากันต่อปูน
ก็แสดงความเสียใจไปกับเสียกรนะครับ
เวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
ห้าเจ็ด เราจะไปตลาด
เฮ้ยไม่ใช่
แก้ไขครับแก้ไข ไปงานวัดวัดเทพกันครับ
งานประจำปี
ไปกันเลย
งานประจำปีกินไปก่อนแล้วถ่ายรูปให้ เราพาไปชม บรรยากาศงานประจำปีวัดเทพสุรินทร์นะครับ คู่ดู คือไปเป็นคู่
แล้วก็ไปเป็นคู่เหมือนกันเนี่ยข้างหลังก็เป็นคู่ ประเทศมีงานของวันไหนยังไม่รู้เลยดิ
เดินสะพานดาว
นี่เราก็จะไปเส้นสะพานดาวกันนะคะ ไปชม เสียงดังนะวะ
ไปกันเลย
อันนี้ไปเป็นคู่นะคะ ไปกันเป็นคู่นะนี่ก็เป็นคู่
คู่คู่ไหน
ฮะ
อ๋ออย่าตีกันอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกัน อย่าเพิ่งตีกัน
คุกกี้
เออ
คุกกี้อย่าจับกู
ตีกันนี่เลย ถ่ายคลิปไปด้วย โอ้ยถ่ายเดียวกันถ่ายเดียวกัน
นี่จะเป็นบรรยากาศสะพานดาวนะ สะพานดาวสุรินทร์ ไฟสวยมากเลย
ถ่ายแนวนอนได้ด้วยออกมาถ่ายแนวนอน ก็ถ่ายแนวตั้ง ถ่ายวิดีโอแนวนอนได้ด้วยไหม ถ่ายแล้วเนี่ยไม่เดี๋ยวแนวตั้ง ถ่ายแนวนอนได้ด้วยวะ
อย่าเถียงกันดิ เขียวพอดีเลย
ขี่แบบ
เออ
ได้เลยดูมันขี่ไปสองคนน่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงวัดแล้วนะคะ ทำไมวันนี้คนน้อยจัง
นะครับผมเดี๋ยวหาที่จอดรถแป๊บนึงครับ
ต้องต้องเสียค่าจอดใช่ไหมเฮ้ยมีตังค์ไหมนี่ ตู้เอสูมีไหมยืมก่อน ยังไม่ได้กดตังค์มาเลย
สามห้าหนึ่ง
ก็จอดมอเตอร์ไซค์คันละเท่าไหร่ครับ
คันละยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเนาะ
ค่าที่จอดและมอเตอร์ไซค์คันละยี่สิบบาทนะ
เรียนเพจนะคะ
มอเตอร์ไซค์นะครับจอดมอเตอร์ไซค์คันละยี่สิบ มาเที่ยวงาน
โอ้แล้วจ้ะ สองคันนะคะ แล้วเอาไม้ให้ทำไม
เฮ้ยเพลงแดนออโซเต้นมานี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่าใครใครเป็นคนพาเที่ยววันนี้ ใครเป็นคนพามาวันนี้
ไป
ใครเป็นคนพามา
เอาวันนี้เราพ่อกับแม่ พ่อกดพ่อกับแม่ไปดิ แล้วกดพ่อกับแม่
ก็จะมี ค่าจอดมอเตอร์ไซค์นะครับคันละยี่สิบ พาเที่ยวงาน งานประจำปีวัดเทพสุรินทร์นะครับ
ไอบีมก็ชอบขึ้นไปนะ
ได้ยินได้ยินไปเดิน พาเดินเลย ใครพามาแล้วพาเดินเลย
ใครพามาใครใคร
พานั่งเดิน
โอ้ใส่ชุดสูงหมดเลย
ไป
มาเลยค่ะ
ไม่มีตัวนี้ทำบุญ
ไม่มีตังค์
ไม่มีอ่ะ
หน้าตาแม่เหมือนคนทำบุญ
นะครับบรรยากาศงานวัด เป็นงานประจำปีวัดเทพสุรินทร์นะครับ
วันนี้อะไรนี่คอนเสิร์ตอะไรนี่ ลิเกเหรอ
ใครขาดใครขาดได้ก่อน
ขาดไอเดือนนะ
ใครเหลือนใช่ไหม
ไอเดือนมัน
เสียใจด้วยนะทำงาน ให้อาหารแพะนะครับ
น้องนะคะน้อง
วันนี้คนไม่ค่อยเยอะครับ
มาได้นะครับได้นะครับดอกเดียวยี่สิบบาทสองดอกยี่สิบสามดอกยี่สิบห้าดอกยี่สิบนะครับ ในสนามพร้อมแล้วจับแน่นๆเลย รอบนี้นั่งกันยาวๆนั่งกันนานๆเลยไปรถ
ตรงนี้มีกระต่ายด้วยครับ
เหมือนกันเลยอ่ะเหมือนกันเลยอ่ะ
แล้วตรงไหน
เหมือนกันเลยอ่ะ
กระต่าย ดูกระต่ายครับดูกระต่าย
เดินตามกระแสเสียงเข้ามาซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลย กรีดดังๆกรีดดังๆไอ้กรีดดังแจกบัตรคิวให้เลย แจกบัตรคิวให้เลย เงินขึ้นบัตรให้เลย
เอ๊ะ นะ มีคนอยากระบายสีครับ
เอาหมุนหมุนหมุน หมุนอีก
มีคนอยากระบายสีครับ ระบายสีกระเป๋า
เอ๊ะมีบ้านผีสิงด้วย
มาพี่สิงห์ไหมมาพี่สิงห์ มาพี่สิงห์
พี่เบียร์พี่เบียร์ ในเขามาซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลย ความมันความเสียวยังรอทุกท่านเยอะ ไอเสี่ยงไอเสี่ยง ทีนี้ความมันความเสียวนะ เค ซี เอฟ ไทยแลนด์ยังรอทุกท่านเยอะ ในสนามว่าไงจานในสนาม เสียวไหมเสียวไหม เสียวบอเสียวบอ ไอเสียวยกสองมือหน่อย ยกไม่
ปีนี้ก็จะมี บ้านผีสิงเข้ามาใหม่นะครับปีนี้ เป็นงานประจำปีวัดเทพ
ในสนามยาวไปยาวไปเลยรอบเนี้ย
สุรินทร์นะครับ
จัดหนักจัดเต็มให้เลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศ ภายในงานนะครับ
เขามาซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลย
เกโดแม่กูคุณเลย
ความมันความเสี่ยวยังรอทุกท่านเยอะ เดินตามกระแสเสียงเข้ามาเลย
เกโดแม่คือคุณเลย
ในสนามพอยังพอยัง เอาของแถมไหมจ๊ะ รอบนี้ขอบคุณมากมายขอบคุณผู้ใช้บริการของเรานะจ๊ะ หรือใครยังไม่พอหนุ่มสาวดาราว่าไงจ๊ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะเข้างาน ป้าพี่
สนใจสักรอบไหม
ไปไหนต่อ
ความมันความเสียวยังรอทุกท่านอยู่นะจ๊ะ รอ
ฝั่งนู้นก็เป็น อากาศโซนโซนอาหารนะครับโซนอาหาร
โดยไปเข้ามาที่บัตรที่ตั๋วได้เลย
ก็จะมีคอนเสิร์ตมีลิเกครับ เฮ้ยไม่อยู่ไหนไม่
ก็เลยพูดเสียงมันปิดใหม่นะ
นี่บรรยากาศโซนอาหารครับอันนี้เศร้ามากเลยครับ
เอากินอยู่
มาแล้วแต่
อันนี้มาคนเดียวเศร้ามากเลย
ไม่พูดไม่พูดทำเยอะคุณได้คุณจะ
เออคุยอยู่เลยคุยแจ๊คโอ้ย ก็ไม่ได้มาด้วยเนาะ ก็ไม่ได้มาด้วยเนาะเศร้า
วันอะไรเอาไป อะไรเอา
กินไร
ไก่ไก่
กินหรอ
กิน
โซนปลาหมึกครับโซนไก่ทอดนะ
ก็ซื้อวะ
กินอะไรไหมกินอะไรบอกพี่นะ
อิ่มแล้ว
กินอะไรมากินอะไรมา
เอากินน้ำเปล่าแล้วก็กินข้าว
เออเป็นคู่ไง
โอ้เนาะ
เอาไปที่
ไป ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตา ไม่ให้ซื้อ
ไม่มันเอาจริง อะไร
เอาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเอาแล้วเฮ้ยเตรียมตัวไว้ลูกที่หนึ่งอ่ะ
บรรยากาศครับ
เตรียมตัวไว้ลูก
ภายในงานวัดเทพสุรินทร์ครับ
ตัวไหน
ไม่ได้
ตัวรีวิวโปร
เดี๋ยวชอบสีชมพูไม่ใช่หรอ
ไม่เดี๋ยวสีขาวเพื่อน เนี่ยตัวนี้ก็น่ารักตัวนี้ก็น่ารักนี่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ว่าใหญ่
ตัวใหญ่
อันนี้ก็จะ
คนก็เยอะอยู่นะ
ใช่ตัวใหญ่
พันสามเก้าสิบนะ
ไอโซนี่นะ
เอออยากซื้อตุ๊กตาตุ๊กตาให้กันอีกแล้วบอก อยากซื้อตุ๊กตาให้กันอีกแล้วบอก
ตุ๊กตาก็ไม่น่ารักเท่าเรา
เอ๊ะ รถตรงไหน
ใช่ ใช่ไหมน่ารัก
เออ เรือเสือก็จะ
ไม่เล่นลิเกมาเลยไม่เล่นลิเก
ก็มา ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทำบุญ สะเดาะเคราะห์นะครับสะเดาะเคราะห์ มาสะเดาะเคราะห์ ได้ครับ เสียงก็จะดังนิดนึงครับ
แรกกันตรงละ อันนี้มันทักเพื่อนไม่ออก ยังไม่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 
ไม่
อ่ะ
ไม่มีอันนี้ไป
เรื่องมีประกัน
โตได้
โอ้ยอยู่คือซื้อนะซื้อนะ เรื่อง
ประมาณนี้ครับเป็นบรรยากาศ ในงาน ประจำปีวัดเทพสุรินทร์นะครับ มันเดินสุดแล้วมันเดินมันเดินสุดแล้วไม่กลับ
อยากกินบ้าง
หมดแล้วสุดแล้ว
อยากกินบ้าง
ต้องใส่นาฬิกามาด้วย
แวะจอดซื้อปลาหมึกครับ
วันนี้วันนี้เราเราเราก็เราก็จะมากินเอ่อ ปลาหมึกกันนะครับผมในการเลือกซื้อกันคนละไม้สองไม้หรือมากกว่านี้นะครับตอนนี้ ทางเข้า ก็นี่เหรอ ใช่ใช่ใช่ที่เดียว อันนี้คอนเสิร์ตใครมาวะบิ๊กบิ๊กสุรินทร์เหรอ บรรยากาศวัดเทพสุรินทร์ครับวันนี้
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาเดินเที่ยวงานวัดเทพสุรินทร์ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้วันนี้ก็จะมาอยู่กับ ผมนักข่าวนะครับผมนักข่าวพื้นบุญนะครับ วันนี้ก็วันนี้ก็จะมาเดินเที่ยวงานประจำปีของวัดเทพนะครับ วัดเทพอยู่บริเวณถนนเทศบาลสามครับ
ตั้งผิดเลยค่ะ
ไปแบบ แต่แต่แต่ไม่เอาเรื่องใหม่
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
หน้าห้องหน้าห้องฉุกเฉินได้ไหม
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
ช่วยครับผมทำร้ายร่างกายครับช่วยครับ
ตอนนี้มาเลยไปเลย
กูคือใครครับเนี่ย ไอ้ไม่ครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อปุ่นปุ่นอ่ะ
ตัดตัด
เอ๊ะ
มาหน่อย
เนี่ยคุณรอปลาหมึก
อะไร
คุณรอปลาหมึก
อะไร อะไร
อ๋อก็จะดำอีก อร่อยไหม อร่อยไหม เหนียว
ไล่บอกพี่นะ
กินแล้ว เป็นบรรยากาศครับบรรยากาศภายในงานประจำปี วัดเทพสุรินทร์ ไม่รู้ว่างานเขาจัดถึงวันไหน
มามา
อ่านอ่านอยู่เนี่ยเอาแล้ว
อันนี้เขาเขาเขาอยู่กับทอดครับเขาเขาเลยเอาซื้อไก่ทอดอยู่
ไก่ทอดอะไร
ไก่ทอดชูวอนครับไก่ทอดชูวอนซอสเกาหลีนะครับ
เย้รีวิวนะคะรีวิว
ไก่ทอดชูวอน
ที่วัดเทพ
เป็นสะพานโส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 
จีวอนมั้ง อ่า ผมคิดไงครับมาซื้อไก่ทอดครับ
อะไรนะ ถามมาเรื่อยๆถามหาอะไรคำด่ามึงอะ
อยู่ นั่นแหละครับก็นั่นแหละครับคือคำตอบ
ตัวไหน
นะครับเมื่อไหร่นะครับก็นั่นคือคำตอบครับ ปิดได้อยู่
คนแน่นเลยด้านนี้คนแน่น ซื้อของมากินอยู่ โต๊ะนะครับ เย้
ไม่กินอะไรหรอ ดูกินอย่างเดียวเลย
อิ่มแล้ว เราซื้ออะไรกินอีกอ่ะซื้ออะไรไหม
มาแล้วเป็นบรรยากาศครับ มาเป็นคู่จริงนะคู่เขาเนี่ย
อันนี้ก็วันนี้เรามาถึงโซนปลาโป่งยิงปืนนะครับปลาโป่งยิงปืน พวกเขาสนใจจะ
ยิงปืนไปยิงปืน
ปลาโป่งหรือเปล่าเราต้องไปตามตามดู
ให้โสยิงปืนหน่อยดิ
ดูสิครับว่าเขาว่าเขายิงปืนหรือยังไงครับเราดูครับ
ยิงปืนยิงปืนยิงปืน
วันนี้วันนี้เราเราเราถึงร้านยิงปืนนะครับ ยิงปืนตุ๊กตา
ก็ยิงก็ยิงก็ยิง
จะมือไม่ไหว
ไปมาเที่ยวงานวัด
ไม่จะมือไม่ได้เลยครับ เล็งพี่การแคนแคนแคนพี่ยาวพี่พี่เล็งเลย เล็งเจ้าจ่อเลยเจ้าจ่อเลยพี่การ ปืนมันจะแสลง
โอ้มันจะยิงโดนมาหนึ่ง
ยันพอเล็งแล้วยิงนั่นละ
เย็ดหนึ่งตัวหนึ่งตัว
นั่นละนั่นละ เอ้ย
โอ้มันจะกดแม่นๆเลยเว้ย
อยู่เลย
ได้อยู่
เขารู้แล้วนะครับมันชอบแบบไหน
นั่นนั่นนั่น
จะเริ่มก็
นี่แน่ๆ
ปัง
เย
สีชมพูเนี่ย็
เอ็ด
ด
ผู้หญิงเขาจะ
เอ็ดตึกใหญ่ไม่ได้
แขนยาวแล้ว แขนยาวเฉย
ระวังเด้อ
เออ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 
น้องคนนี้พอแล้วนะ
เอ
เย็ดแม่นว่ะ
สามตัวตกเลย
โคตรแม่นเลยเว้ย
นี่
ได้ได้เลย
เริ่มได้กี่ตัว
น้องไปเอาน้ำไปซื้อนะ
สี่ห้า
ได้สองตัวสองตัว
สี่สี่ตัว
ได้อยู่สองตัวกลับบ้าน
สี่ตัว
โอเคครับเดี๋ยวนี้ครับ
เย็ดแม่นว่ะ
เพราะว่ามันมันพี่ดวกไปห้าสิบตัวแรก
ยาของกันมาตับ
ไอ้ถ้าถ้าถ้าสิบห้าตัวอย่างนั้นมันเล็ก
มาได้นะครับดอกละตัวเลยนะดอกละตัวเลย
แขนยาวก็ได้แล้ว
ยี่สิบบาท
ต้องมีตัว
โอ้ยไม่ตกไม่ตก
ครับ
โดนโดน โดนแต่ไม่หล่นครับ แล้วเราเดี๋ยวหมด ตุยนายิงนี่ไม่
มาได้ได้เลยนะดอก
โดนแต่ไม่ล้มครับ
เอาเอาเอาสีแดงให้ตกให้หมดก่อนพี่
เดียวยี่สิบบาทสองดอกยี่สิบสามดอกยี่สิบบาทเลยนะครับ
ตั้ง นั่นแหละ อุ้ย
โคตรแข็ง
ไป วัดประเทศประเทศประเทศสุรินทร์ ใช่ไหมวัดเทพสุรินทร์
ไม่กูกูบอกความผิด
เทพสุรินทร์
เอาอีกเอาให้หล่นเอาให้หล่น ไปยิงตัวอื่นนี่ เอ๊ะโดนไหม
มาได้ได้กันนะครับมาได้ได้กันเลยดอกเดียวยี่สิบบาทกันเลยได้นะครับมาไหมครับ ดอกเดียวยี่สิบครับผมดอกเดียวยี่สิบสองดอกยี่สิบนะครับ
อะไร
ยี่สิบนะครับ
ได้มาผม
ยี่สิบยี่สิบกันเลย
เป็นไร
รู้ว่ามันหล่นยากก็ไปยิงเนาะ
มันได้ตัวเลข แต่แต่ถ้าถ้าตัวใหญ่กองกองกองตัวใหญ่ กองกองสีม่วง
หมดยังหมดยัง
มาได้ได้กันเลยนะครับมาได้ได้กันเลยดอกเดียวยี่สิบบาทเลยนะครับ
ยิงเหรอ เนี่ยได้ตุ๊กตาแม่แพ้แล้ว
มันจะได้ให้ถือไหมล่ะ ก็ก็ก็แต่มันไม่ได้ได้
ไม่ไม่เอาสีเขียว
ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
สีเขียวสวยนะเขียวเขียว
เดี๋ยวดูอะไร ไอ้ไอ้ไอ้ตัวหมา
ปิกาจูเหรอ
ตัวหมานะ
แพ้แพ้ใช่ไหม
เออตอนนั้นนะเขียว
ใจไม่ใหญ่
เออ
ใจบอกออกได้ยุ
อันนี้เลย
ได้บอก
อันนี้ตักไข่ตักไข่ลุ้นโชคครับตักไข่ลุ้นโชค
ถาม ได้ไหนครับ โอ้ยไม่ไหว
เฮ้ยน่าจบ
อันนี้มันคืออะไรนี่
มันคือ
ต้องถามเธอก็คือ ก็ถ้าเราถ้าเรา
ได้สีชมพูอีกแล้ว ได้สีชมพูอีกแล้ว
ได้หมอนมานอนแล้วได้หมอนไปนอน
ห้าสิบบาทได้หมอน
ได้หมอนอีกแล้ว อ่าเสร็จแล้วเรากลับโซนกันเถอะ
พากันเรือนมากเลยครับตอนนี้ เฮ้ยเราเราก็จะพากลับแล้วครับผม ดูภูมิใจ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  อะไร ฮะ
ไก่กูไหน
ไก่หาย โอ้ กว่าจะไก่หาย
เอ๊ะพี่โสลืมไก่ได้ไงวะ
ก็อยู่อะไรอะไรวะอะไรหายก็ได้ยิน
ว่าจะไก่หายด้วย
เฮ้ยไม่มีตังค์ทำบุญขอเดินออกเลยเลย
เออว่ะ ไม่มีเหรียญว่ะ
พูดเร็ว
มีแต่บอกว่า
พรุ่งนี้หนูมาทำแล้ว
เดี๋ยว เหรียญเราเอาหมดแล้วเนี่ย
ไม่มีตังค์แล้วเนาะ
ในกระเป๋า
เขามีพร้อมเพย์อยู่ ตัวเองก็เอาเตาเหลียงใส่ไป
หมดแล้ว ที่เหลือตังค์มีหมดแล้ว
ให้ไปเหรียญเอาให้แกสักสิบบาท
มันไม่มีตังค์อ่ะ
ดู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 กูจะตกแล้ว
โอ้ยหล่น
โอ้ย
โอ้
ไว้นะ ก็พี่ยิงใจนะสองคน
เอามันทำไมทำไมทำไมได้ได้พูดแต่ว่ายืนนั่นอยู่
ไม่สามบาทสามบาท
ไม่ใส่แกมี
อาตะบน
หมดแล้วครับมีเหรียญแค่นี้
เราสุดมา เอาเอาโคนมึงไป เย้ มีไปวางไว้ในที่นอนหนึ่งตัว Let's go
เออรับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้
เต็มที่นอนอ่ะ
อะไรนะ
เต็มที่นอนอ่ะของเธอ
นะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปนี้ที่วัดเทพ ไม่ได้อะไรเลย ไอ้นาได้หามมาหนึ่งตัว
น้องได้โคย
น้องได้หามสีเขียวหนึ่งตัว
โคยรถบัส
ไอโซได้หมอนพากันได้ปลาหมึก ทำบุญไปสามบาท <laughs> ค่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บายบาย Let's go.
บ๊ายบาย